สวัสดีค่ะทุกคน vlog ไปเรื่อยไปเปื่อยวันนี้ของเราเริ่มต้นด้วยที่ช่วงเย็นเลย โอ้ยพรุ่งนี้ต้องไปทำงานอีกแล้วอ่ะ มีใครเป็นบ้างอะเวลาวันจันทร์อย่างเงี้ย ขี้เกียจฉันไม่อยากไปทำงานเลยยังไม่แบบ อยู่บ้านเล่นกับแมว <laughs> แล้วก็ดูหนังแล้วก็ทำอย่างอื่นไปจริงๆวันหยุดอะแทบไม่ค่อยได้ไปไหนเลยเพราะว่าเคลียร์งานบ้านทำนู่นนี่นั่นโอ้ยกว่าจะเสร็จ เหนื่อยก็จะได้พักผ่อน แต่วันนี้เราจะมาโชว์ คือ ได้ทุเรียนมาจากสวน นี่ไปตัดทุเรียนมานะคะแล้วก็จะ มี กล้วยด้วยจริงๆมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่าเอาไปแจก เพื่อนบ้านบ้างแล้วเพราะว่าคงกินไม่ไหวหรอก นี่จากที่สวนจากจันทบุรีนะคะอันนี้ ปิ้งจะหลุดแล้วเอาปิ้งหลุดแล้วโอ้ย พรุ่งนี้ฉันแกะได้เลยอันนี้อันนี้อันนี้ลองแกะแล้ว พรุ่งนี้น่าจะกินได้เพราะว่ามันมันยังสุกไม่ดี มันยังแข็งไปนิดนึงนะคะ พรุ่งนี้เจอฉันเลยไอ้เต้าทุเรียน อันนี้ก็กล้วยหอมจากที่สวนนะคะกล้วยหอมแล้วก็ กล้วยไข่ มีคนหิวอีกแล้ว มีแมวหิวอีกแล้วอ่ะ เนี่ยกินให้หมดด้วยนะ กินให้หมดด้วยอ้อ ตัวใหญ่มากเลยอะมังคุดมันกินเยอะมันกินทั้งวันเลย โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ หมดแล้ว เหลืออีกชิ้นหนึ่งอ่ะเหลืออีกชิ้นหนึ่ง เออเก่งทำไมมันรู้เรื่องวะ น้องมังคุดของแม่ เจอกันใหม่วอล์กหน้าไปเรื่อยไปเปื่อยบ๊ายบาย อาการเป็นยังไงลูก หืม มันเป็นยังไงคะ ก็ให้กินไปแล้วนะ พรุ่งนี้ไปทำงานแล้วนะ อยู่บ้านคนเดียวนะ